สวัสดีครับ วันนี้ป๋องนครลำปางก็จะพาไปเช็คสภาพอากาศวันนี้นี่เองครับ เพราะว่ากรมอุตุเตือนทั่วไทยชุ่มฉ่ำ 54 จังหวัดฝนถล่มหนักกทมถึง 60% ลมกระโชกแรงภาคใต้อ่วมอรไทยสุดโดนร้อยละ 70 ของพื้นที่นั่นเองครับ ก่อนไปฟังก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือ 17 พฤษภาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณกดอากาศความสูง หรือมวลอากาศเย็น ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั่นเองครับ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็ภาคตะวันออกด้วยนั่นเอง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ให้ระมัดระวังอันตรายจากฟ้าคะนองฝนตก ลมกระโชกแรงและฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากฝนตกหลายพื้นที่และการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นเองครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 06.00 น วันนี้ถึง 06.00 น ของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์นั่นเอง อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 40 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศา อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 26 ถึง 28 องศา อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 38 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนั่นเอง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร มาดูที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฟ้าหลัว ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าฝนยังดีฝนยังมีมากกว่า 50 กว่าจังหวัดนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง